ทุกคนครับนี่คือต้นกาฝากครับ และนี่คือใบกาฝากนะครับ ตอนนี้กำลังเกาะอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งครับ ถือเป็นไม้ปรสิตที่แย่งอาหารจากต้นไม้อื่นนั่นเองครับ เพราะรากของต้นกาฝากสามารถแทรกเข้าไปเนื้อไม้ใหญ่ได้นะครับ และไปแย่งสารอาหารนั่นเอง มาดูคลิปนี้กันนะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เต็มไปด้วยต้นกาฝากครับ และนี่คือดอกของกาฝากนะครับ นกบางกลุ่มจะชอบกินลูกกาฝากมากๆเลยครับ จุดเด่นต้องสังเกตที่ลูกกาฝากนะครับ จะมีเยื่อเหนียวๆนะครับ สีขาวๆ หุ้มเมล็ดเอาไว้ครับ และเมื่อนกกลุ่มนี้อึออกมาก็จะเหนียวมากๆ ทำให้ต้องปาดไปกับกิ่งไม้ใหญ่นั่นเองครับ เป็นความพิเศษของลูกกาฝากนั่นเองครับ และเมื่อติดอยู่กับกิ่งไม้ มันก็จะเติบโตแทงรากเข้าไปเนื้อไม้อื่นๆ ค่อยๆเติบโตโดยแย่งสารอาหารจากต้นไม้อื่น เมื่อมันค่อยๆเติบโตนานเข้าต้นไม้อื่นก็จะอ่อนแอและอาจตายไปในที่สุดครับ ในระบบต้นกาฝากจะเป็นตัวควบคุมต้นไม้ใหญ่ด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ นกชมพูสวนหรือกลุ่มนกกาฝากจึงเป็นตัวกระจายเมล็ดให้กับกลุ่มต้นกาฝากนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวของนกกาฝากกับต้นกาฝากนั่นเองครับ เป็นความสัมพันธ์ของพืชและสัตว์นั่นเองนะครับ